เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดู skin ตัวเต็มของ Royal Pass ในเดือนที่ เก้า แล้วก็เดือนที่ สิบ นะครับ ซึ่งตอนนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลายๆคนน่าจะอยากเห็นนะครับสำหรับ skin ของ Royal Pass ในเลเวลที่ ห้าสิบ นะครับ บอกได้เลยว่าเท่มากๆนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครในเกม wareframe นะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดูชุด X suit ซึ่งชุด X suit ใหม่ล่าสุดนะครับ <laughs> ผมขอเรียกว่าชุด X suit พลังใบแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันออกเขียวๆนะ <laughs> เป็นชุด X suit ที่บอกได้เลยว่าน่าสนใจใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้าชุด X suit พลังใบที่ผมพูดเนี่ย มันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม อ่าและนอกจากนั้นนะครับก็จะมี skin ของปืน M เจ็ดหกสอง ที่อัปเกรดได้นะครับ เป็นลายโจ๊กเกอร์นะ ซึ่งความแปลกของปืนนี้ก็คือ มันมีระดับการอัพเลเวลที่มากกว่าปืนอื่นนะครับ ปืนอื่นเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่เลเวลเจ็ดนะครับ แต่ว่าเจ้าปืนนี้เนี่ยจะมีถึงเลเวลแปดนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเลเวลแปดที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม ไปดูกันเลยจ้า สนับสนุนโดย Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่อั้น ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีบริการเติม ยู ซี ในราคาที่ถูกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นราคา ไอ ดี ต่างประเทศ และโปรโมชั่นราคาคนไทย ที่บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเดิมสุดๆเลย และนอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ นอกจากเกม pubg mobile ด้วยนะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ สามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า LINE ไอ ดี แอท โกลเด้น เติมเกมได้เลยครับ เอาละก่อนอื่นเรามาดู Royal Pass ในเดือนที่ เก้า กันก่อนนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำคลิปรีวิวให้คุณผู้ชมดู มันจะมีแค่รูปนะครับ คราวนี้ผมมีโมเดลให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วเรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชั่นเต็มเลย โอเคมาดูครับว่า skin แต่ละเลเวลเนี่ยจะสวยงามอลังการมากน้อยแค่ไหนนะครับ มาเริ่มกันที่เลเวลหนึ่งครับ ก็จะเป็นชุดนี้เลย Fluorescent Flat Set นะครับ เป็นชุดสีม่วงนะครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่า โอ้โห เลเวลหนึ่งชุดสวยงามใช้ได้เลยครับ ต่อมาก็จะเป็นปืนไบซอนหรือว่าปืนไบสันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นหมวกนะครับ เป็นหมวกฟลูออเรสเซนต์แล้วก็แว่นตาฟลูออเรสเซนต์ครับ และในเลเวลที่ สิบ ก็จะได้เป็นหมวกป้องกันลายสีขาวนะครับ เป็นลายแอตแลนติก โอเค ในเลเวลที่ สิบห้า นะครับ ก็จะเป็นท่าเต้นนะครับ Archery Dance ครับ เป็นท่าเต้นในการยิงธนูนั่นเอง อ่า แล้วก็กรอบรูปอวตารนะครับ เป็น skin ของวูคงในเลเวลที่ ห้าสิบ นะครับ รวมไปถึง skin ของระเบิด skin ของร่มในเลเวลที่ ยี่สิบ นะครับ ลายอะไรเนี่ยแอตแลนติกครับ อ่าแล้วก็พวงกุญแจ หอยนั่นเองนะครับ <laughs> เป็นหอยทะเลครับ แบบฟรีนะครับในเลเวลที่ ยี่สิบห้า นะครับ เราจะได้เป็นชุดเซตนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เติม ยู ซี นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นชุดที่ ออกส้มๆดำๆนะครับ สวยงามใช้ได้เลยนะครับ ของฟรียังไงก็ดีอยู่แล้วครับ รวมไปถึงมีหน้ากากด้วยนะครับ skin ของเครื่องบินนะครับ สีฟ้าๆลายทะเลครับ แล้วก็ท่าทางในการแสดงนะครับของ skin เลเวลห้าสิบนะครับ ในเลเวลที่ สามสิบห้า แบบฟรีได้เป็น skin ของปืน คิว วี แซด นะครับ เรียกได้ว่า skin สายฟรีนี่ก็น่าสนใจเช่นกันรวมไปถึง skin ของคาเก้าแปดนะครับ โหโคตรสวยเลยครับคุณผู้ชม skin คาเก้าแปดบอกได้เลยว่าห้ามพลาดเลยครับ สวยงามมาก อย่างเท่ และนี่ครับคุณผู้ชมออกมาแล้วครับสำหรับ skin ของวูคง โอ้โหเป็น skin ของตัวละคร ในเกม Warframe นะครับ โคตรเท่เลยครับดูดิ มีหงอนๆที่หัวนะครับ นี่ คล้ายๆตัวละครในไซอิ๋วนะครับ หรือว่าเจ้าลิงหงอคงนั่นเองนะครับ ตัวละครมันก็จะประมาณนี้ครับ บอกได้เลยว่าเท่มากๆครับ เรียกได้ว่า Royal Pass ในเดือนเก้านี่เป็นอะไรที่แบบคุ้มมากๆสำหรับผมนะ โดยเฉพาะ skin ของคาเก้าแปดแล้วก็ skin ของชุดเลเวลห้าสิบ มันสวยงามกว่าเดือนอื่นๆมากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวละครในเกมนะ มันก็เลยมีความสวยงาม โอ้โห โอเคครับ ประมาณนี้ครับ อ่าและนอกจากนั้นนะครับ ก็จะมี skin ที่ได้จากกล่อง RP ในเดือนเก้าด้วยนะครับ ก็จะเป็น skin ของชุดสีแดง เป็นตัวละครใน Warframe เช่นกันนะครับ ชื่อว่า Excalibur ครับ ตัวละครก็จะประมาณนี้ครับ ก็เท่เช่นกันนะครับสำหรับชุดนี้นะสำหรับใครที่แบบชอบเล่นเกมนี้นะครับ ต้องมีสะสมไว้นะครับสำหรับ skin ของตัวละครนะ แล้วก็มี skin ของปืน เอ็ม สองสี่เก้า ด้วยนะครับ นี่เป็นลายสีทองทองครับผม อ่าคราวนี้เรามาดูชุดเลเวลห้าสิบของเดือนที่สิบกันบ้างนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยเห็นชุดอื่นๆของเดือนที่สิบกันหมดแล้วนะ สำหรับเดือนที่สิบก็จะเป็นชุดนี้เลยนี่ Inferno Chef ครับ เป็นตัวละครใน Warframe ที่ใส่หมวกเชฟครับ เขาน่าจะมีหน้าที่ในการทำอาหารอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาต้องใส่ชุดเชฟด้วยนะ โอเคครับ ก็นี่ครับสำหรับ skin ตัวเต็มของชุดเลเวลห้าสิบของทั้งเดือนเก้าแล้วก็เดือนสิบนะครับ ก็เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะ โอเค คราวนี้เรามาดูชุด X suit ตัวใหม่กันบ้าง ซึ่งผมเรียกว่าชุดพลังใบอันนี้ผมพูดเล่นๆนะครับ <laughs> จริงๆแล้วนะครับมันมีชื่อว่า Dominus X suit ครับ เป็นชุดตัวใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งบอกได้เลยว่าโอ้ชุดนี้ก็ดูแบบเรียบๆน่าสนใจใช้ได้นะครับ อาจจะไม่แบบอลังการงานสร้างเหมือนชุดก่อนๆนะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าครับว่ารูปร่างหน้าตาในแต่ละเลเวลจะเป็นยังไงนะครับ มาเริ่มกันที่เลเวลที่หนึ่งครับ ก็จะเป็นชุดสีขาว ธรรมดาธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีทรงผมของตัวละครนะครับ รู้สึกว่าตัวละครนี่อาจจะมีหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาด้วยนะครับ โอเค ส่วนในเลเวลที่สองนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และชุดเลเวลที่สามนะครับ ก็จะมีโอ้ความเป็นแบบชุดที่แบบเป็นผ้าคลุมเพิ่มขึ้นมานะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ลายก็จะออกขาวๆ แล้วก็สลับกับสีเขียวๆนะครับคุณผู้ชม และในเลเวลที่หกนะครับ เลเวลสุดท้ายหรือว่าชุดในเลเวลเต็มเนี่ยก็จะเป็นชุดประมาณนี้ครับ คือยังไม่เห็นแบบโมเดลตัวเต็มของมันนะครับ ผมก็เลยบอกไม่ได้นะครับว่ามันสวยจริงหรือเปล่านะครับ แต่ที่เห็นในรูปเนี่ยก็คือผมเฉยๆมากเลยอะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ kill feed นะครับ เวลาเราใส่ชุดนี้แล้ว kill ศัตรูได้นะครับ ก็จะเป็นเขียวๆแบบนี้เลย เป็นคล้ายๆกับเอลที่แบบอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยนะชุดเนี้ย ผมก็เลยเรียกว่าชุดพลังใบแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าใส่แล้วเราอาจจะดีดนะ <laughs> เนื่องจากได้รับพลังจากใบนั่นเองนะครับ ใบอะไรก็ไปคิดกันเอาเอง โอเคประมาณนี้ครับ อืมและนอกจากนั้นเนี่ยในการอัปเดตในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็จะมีท่าทางที่มันแบบน่าสนใจมากเลยนะครับคุณผู้ชม เป็นท่าทางที่ผมเดาว่าน่าจะได้จากชุดนะครับคุณผู้ชม เป็นท่าทางที่มากับชุดเนี่ย อย่างเช่นท่าทางนี้ที่บอกได้เลยว่าดูดิคุณผู้ชม การแสดงท่าทางของมันเนี่ยเป็นการแบบถือดาบสองมือนะครับกำลังก้มอยู่เลยนะครับ เตรียมโจมตีอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเมื่อผมลองแปลแล้วเนี่ย มันอ่านว่า Spirit King นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นท่าของชุดอะไรนะ แต่บอกได้เลยว่าน่าจะเท่มากๆนะครับสำหรับท่านี้ อ่า แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นท่านี้ครับคุณผู้ชม เป็นท่าทาง โอ้โห มีการเรียกมังกรออกมา โอ้ย อย่างเท่เลย แล้วแบบ <laughs> เป็น skin ชุดที่มีมังกรโผล่ออกมานะครับ เวลาเราใช้ท่าทางนะสุดยอดมากเลยสำหรับท่าทางนี้นะครับ นี่เรียกว่าน่าจะอลังการงานสร้างเนาะ ต่อมานะครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดูกระทะแบบอัปเกรดได้อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นกระทะสีทองนะ ลายแบบหมวกสามเกม pubg mobile เลย ลายสวยมาก มี kill feed ด้วยนะครับ เวลาเรา kill ศัตรูได้ แล้วก็เวลาเป็นกล่องนะครับ ก็จะมีกระทะลอยขึ้นมาแบบนี้เลยอ่ะ โอ้โห อย่างเท่ โอเค ก่อนจากกันนะครับ ผมก็มี skin ของปืน เอ็ม เจ็ดหกสอง ลายโจ๊กเกอร์ครับ เรามาดู เอ็ม เจ็ดหกสอง กันบ้างนะครับ มาดูนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะ โอเค สำหรับรูปร่างของ skin นะครับ ในเลเวลที่หนึ่งก็จะประมาณนี้ครับ ในเลเวลที่สามนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ skin นะ ก็จะมีความสวยงามเพิ่มขึ้นมานะครับ รวมไปถึงหน้าตาของเจ้าตัวตลกนะครับ ที่แบบเวลามันยิ้มแล้วแบบมีฟันหล่อด้วย <laughs> ตลกมาก โอเค แล้วก็รูปลักษณ์สุดท้ายนะครับ นี่ ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม โอเค ต่อมาเรามาดู kill feed นะครับสำหรับ kill feed ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นสีม่วงๆนะครับ อ่า แล้วก็ loot box ครับ หรือว่ากล่องเวลาเรา kill ศัตรูได้นะครับ แล้วก็การอัปเกรดที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งเลเวลนั่นก็คือเลเวลที่แปด เรียกได้ว่าจะมีหัวของเจ้าตัวตลกนะครับ มันพ่นกล่องออกมานะครับ เวลาที่เราเนี่ย kill ศัตรูได้นะครับ น่าจะเป็นประมาณว่าแบบ เอ่อ เวลายิงศัตรูตายนะครับ มันก็จะมีหัวลอยขึ้นมาแล้วก็พ่นกล่องลงมาที่พื้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่ามีเอฟเฟกต์ที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งเอฟเฟกต์นะครับสำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้นะ โอเคครับคุณผู้ชมคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมนะครับ โอเค บ๊ายบายครับผม